Hello everybody everybody นะคะวันนี้เพื่อนๆทุกคนก็คงมาดูคลิปเปิดถุงกันอยู่นะคะ ใครที่กดดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด repost ให้น้องเกดด้วยนะคะ เราจะได้มีอะไรแบบมาให้ทุกคนดูอีกเนาะมันจะได้เป็นกำลังใจแล้วตอนนี้แบบคนกดไลค์น้อยมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คนติดตามก็ช้าลงอะไรอย่างเงี้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องเกดจะพยายามปรับปรุงตัวให้ฮากระจายจะเริ่มติดเรท18 บวกแล้วนะคะ แบบคุณแม่เอ๋นะคะ ใครที่เกลียดกระเทยเชิญค่ะ ใครที่ โลกสวยก็เชิญนะคะ เราไม่ได้คุณมาดูค่ะ แล้วคุณมาเม้นด่าเม้นว่าเราก็ไม่ต้องนะคะ แต่น้องเกดทำมายังไม่เคยโดนด่าค่ะ อยากโดนด่าค่ะ จะได้เป็นคลิปดัง ๆนะคะ ถามว่าชอบไหมโดนด่าไม่มีใครชอบหรอกค่ะ แต่น้องเกดต้องการเพราะว่าน้องเกดอยากดังนะคะ มาเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะคะ ก็รักทุกคนนะคะ เห็นทุกคนเป็นเพื่อนๆกันน้องเกดก็เลยเอาทุกอย่างดีๆมาแชร์ให้ฟัง มาเลยวันนี้ไปศูนย์สิริกิติ์กลับมาตอนประมาณบ่าย 2แล้วแบบ ร้อนเนาะ ก็เลยอาบน้ำเรียบร้อยแล้วเควันนี้จะมารีวิวนะคะ คือเปิดถุงว่าวันนี้น้องเกดได้ไปช็อปอะไรมาที่ ศูนย์สิริกิติ์บ้างนะ เอาเป็นเครื่องสำอางแล้วกันเนาะถ้าใครได้ติดตามเพจ Beauty Licious เนี่ยจะรู้ว่าเขา ลดราคาที่ศูนย์สิริกิติ์น้องเกดพลาดไหม หลังจากที่เราซื้อ 2 ตัวนี้ไป แล้วเป็นอายไลเนอร์นะ แล้วก็เป็นแป้ง แล้วเราก็ติดใจเขาเกตป้าว่าแบบ มันเลิศอะอะไรอย่างเงี้ย เราแบบก็เลยต้องไปตามสอยอย่างอื่นมาด้วย โอเค มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้เป็นลิปมัชเมลโล่คือมันจะเป็นกล่องใส่แบบนี้มาให้นะคะ Make in Italy เขาบอกว่าอะไรอีกเนี่ย ช่องละ4ช่องละ2กรัมนะคะ ซื้อมาราคาประมาณ700กว่าบาทนะคะ ซึ่งตกสีหนึ่งประมาณสีละหาร4ก็4ตกสีละประมาณ200ไม่เกิน200นะคะ100กว่าบาท ซึ่งแบบเฮ้ยตกสีละ100กว่าบาทเองคุ้มมากแล้วแบบ Make in Italy ด้วยแกแล้วหอมมาก ฉันใช้ไปแล้ว ฉันลองปาดไปเรียบร้อยแล้ว นี่ใช้พวกเธอดู อ่ะ อุ้ย นี้เขามีแปรงมาให้ด้วย ทำไงให้เห็นอ่ะ อย่างนี้นะคะสีสีบนอันนี้ นะคะ ก็ตามเลย1 2 1 2 3 4 3 4อย่างนี้เลยนะ เฮ้ย สีมันเลิศมากแล้วนี่ทาอยู่สีอันนี้สีนี้ เฮ้ย แล้วดูสีมันฉ่ำอะแต่ว่ามันไม่ได้แบบฉ่ำถึงขั้น everyday look ไม่ได้เก็ตปะ เลิศเลยสอยไม่ได้ค่ะพอได้ลองปุ๊บตกสีแล้ว หารแล้วเหลือเท่าไหร่วะ700กว่าบาทอาตี750เหลือประมาณ4 1 4 4 1 4 5 6 7 4 5 20 4 6 24 4 7 28 4 8 3 2ตก180ไม่เกิน200เลิศเลิศ ฉ่ำเลยจัดมาเลยค่ะ แล้วกลิ่นแบบ เฮ้ยมันหอมเหมือนหอมขนม get ปะมันเป็นคอนเซปต์มัชเมลโล่ก็คือกลิ่นขนม แต่คือมันเป็นกลิ่นขนมแต่น้องเกดก็แยกไม่ออกอยู่ดีว่ามันกลิ่นอะไรเนาะเป็นคอนเซปต์มัชเมลโล่ของเขานะจ๊ะโอ้ยใส่ผิดด้านด้วย เอาโอเคช่างมันต่อมานะคะ เป็นไอ้นี่ Eyeshadow Victoria ทุกคนจะรู้ว่าน้องเกดตอนนี้บ้า Eyeshadow มาก ไม่รู้ไปซื้ออะไรกันมาต้องเยอะแยะ ตั้งแต่ไอ้นี่แหละ Beauty Cottage ไอ MUA แล้วเอามาใส่ตลับ Naked เอง ออส อีก L'Oreal อีก เดี๋ยวเราจะมารีวิวทั้งหมดละกันว่าตอนนี้เรามีอะไรกันบ้างเนาะแล้วก็แบบมาดูกันเต็มๆอีกคลิปหนึ่งละกันเนาะสำหรับการรีวิว Eye Shadow ที่น้องเกดมีนะจ๊ะ โอเค เรามาดูนี้กันก่อน Palette อันนี้ของเขาเป็นคอนเซปต์วิกตอเรียนะ Made in Italy เหมือนกันนะจ๊ะ เปิดออกมา เฮ้ยสีมันใช้ได้ทุกวันว่ะแก แล้วแบบ นี่ ดู สวอตให้ดูแล้วเป็นแบบนี้ นี่ตามที่เห็นเลย เห็นไหม1 2 1 2 3 4 3 4 ซึ่งหมดเนี่ยเป็นโทนน้ำตาลที่ทุกคนใช้ได้แล้วอันนี้มันเป็นปัดแก้ม แต่เราจะเอามาทาเป็นอายแชโดว์ก็ได้นะ เขาก็มี how to ทำให้เราดูเหมือนของ Too Faced เลย แล้วคือแบบราคาแบบ600กว่าบาทแก 600กว่าบาท เฮ้ย ได้แบรนด์ Beauty Licious ด้วย แบรนด์แบบแบรนด์โมเมพาเพลินอะ get ปะแบบที่พี่โมเมใช้อ่ะ เราก็เลยแบบ พี่โมเม พี่ทำหนูเสียตังค์ get ปะ เราก็เลยแบบ ชอบนะคะสวัสดีเรียบร้อยแล้วคือสีแน่นมากนะคะ สีแน่นมากแล้วก็แบบ ถูก็ไม่ค่อยจะออกคือแบบ มันทนอ่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะจ๊ะ เฮ้ย แล้วสีนั่นคือไม่ต้องลง primer ก็ใช้ได้นะสำหรับคนที่ไม่มี primer อ่ะโอเคต่อมาเป็นอันสุดท้ายเป็นอันนี้ มันราคาเท่ากัน เท่ากับอันนี้ เราก็เลยใส่มาสองอันเลย อันนี้มันคุ้มกว่า ซึ่งคุ้มกว่ายังไง นี่พอเปิดกล่องออกมาปุ๊บมันก็เป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเปิดออกมาปุ๊บข้างในก็จะมี เราก็มีเป็น how to ด้านใน เกเราออกมาแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถือมันจะร่วงเนาะผิดด้านค่ะ โป๊ะแตกนะคะ ก็จะมีแบบเป็น how to แต่งโน่นนี่นั่นให้ดู โอเคทำดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะหล่น โอเค ตรงนี้มันเป็นคอนซีลเลอร์นะ ซึ่งคอนซีลเลอร์ก็จะเป็นสีประมาณนี้ เฮ้ย มันเหมือนเข้มเว้ยแก แต่พอเราทาแล้วเดี๋ยวเกลี่ยใต้ตาให้ดู แต่พอเราทาออกมาแล้วมันจะพอดีแก ดูดิข้างนี้ดำไปเลย พอทาแล้วมันพอดีนะ แล้วก็มาเป็นสีอายแชโดว์ไฮไลท์สีทองก็ได้เป็นไฮไลท์ก็ได้สีเทา แล้วก็สีดำนี้เป็นเขียนคิ้วก็ได้นะ หรือจะทำเป็นอายแชโดว์พ่นน้ำแล้วก็ทำมาเป็นอายไลเนอร์เนื้อ matte งานงี้งนก็ได้หมดเลย นี่ ฉันอยากอวดว่ะ ฉันชอบ ฉันคนขี้อวดนะเนี่ย จะทำไงดีอะถือไง ถือไม่พอ เป็นประมาณนี้ นี่สีทองอาจจะไม่ค่อยเห็นนะ เดี๋ยวสวอตสีทองเพิ่มก่อน คือว่าเรามาทำตรงนี้คือเราต้องพร้อม get ไหมโอเค เป็นสีอย่างนี้ นี่เป็นคอนซีลเลอร์ แล้วก็อันนี้ โอเค นะ อุ้ยแหกแหก อุ้ยของฉันแพงแพง โอ้ย เกือบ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  อันนี้นะคะ ก็เป็นคอนซีลเลอร์ อันนี้เป็นสีทอง สีเทา แล้วก็สีดำนะคะ ก็จะเป็นสองอัน อันนี้จะเป็น shimmer ส่วน อันนี้จะเป็น ส่วนสีเทากับสีดำจะออกเป็นโซนเนื้อ matte นะคะ เราสามารถใช้ได้ทุกอย่างแน่นอน everything jingle bell โอเคค่ะ แล้วก็คลิปนี้แล้วก็ไอ้นี่อายไลเนอร์เราไม่น่ารีบซื้อเลย มันเหลือ 380 เราซื้อมา 400 กว่าบาท แล้วคือแบบ EBA นั่นแหละมันดึงเราเข้าไปเสร็จปุ๊บ เราก็ไปหลงซื้อมา และเราก็ต้องหลงไปตลอดเพราะว่ามันเลิศ กรีดให้ดูกรีดให้ดู เฮ้ย คือเส้นคมเส้นเล็กมากอะแก เห็นมะ จบ แล้วทนมากเนาะเกล็ดล้างไม่ค่อยออกเลยต้องใช้โทนเนอร์เนาะอ๋อเราจะกรีดอายไลเนอร์ข้างเดียวเพื่อ โอเคค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ้าบอพูดพร่ำทำเพลงบ้าอะไรไม่รู้ขึ้นมานะคะ โอเคค่ะ ขอตัวไปเล่นขี้เล่นเยี่ยวนะคะบ๊ายบาย